สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี และพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้เราอยู่กับการจัดชุดโปรโมชั่นดีๆใน Toyota Vigo ฮะ คันนี้ เอฟ ซี จันทบุรีฮะ ขอบคุณ เอฟ ซี จันทบุรีมากๆครับ คันนี้แตกต่างจากคันอื่นๆ โดยสิ้นเชิงเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับส่วนประกอบในระบบมีอะไรกันบ้างนะครับ งานสวยๆ เสียงดีๆ อีกหนึ่งลำที่อยากนำเสนอฮะ คันนี้เลือกใช้สีหนังนะครับ เป็นสีดำตัดด้วยสีเทานะฮะแบบนี้ มาดูใกล้ๆกันเลยนะครับ คันนี้เลือกใช้ผลิตภัณฑ์จาก วาย เอส เค นะครับ เป็น One Band นะฮะ ทั้งชุดนะฮะ เป็น วาย เอส เค ทั้งหมดเลยนะฮะ เริ่มต้นที่แผงหลังแตกต่างจากคันอื่นๆ เป็นแผงหลัง แปดแปดสี่สี่ นะครับ หรือเรียกว่า แปด นิ้ว สี่ ดอกนะครับ สี่ นิ้ว สี่ ดอกฮะ แบบนี้ฮะ เต็มลำเต็มลำกันไปเลยนะฮะ เลือกใช้ไฟนะครับ เป็นไฟสเต็ปทั้งชุดเลยนะฮะ แผงหลังไฟสเต็ป วงใหญ่เป็น warm white วงเล็กเป็นสีชมพูฮะ แบบนี้เลยฮะ แผงหลังทั้งชุดขับด้วยนี่ฮะ วาย เอส เค ตัวใหม่ล่าสุด สองพันสองร้อย วัตต์นะฮะ ตัวนี้ฮะ ตัวใหญ่เลยนะครับ สำรองไฟด้วย คา เอ็กซ์ หนึ่งล้านไมโครฮะ ส่วน Power Amp ตัวใหญ่ สามร้อยจุดหนึ่ง ฮะ วาย เอส เค ตัวท็อปนะฮะ ขับ วาย เอส เค สิบสอง นิ้ว สองร้อยยี่สิบ ในตู้ฟาดนะฮะ มีลูกค้าหลายท่านถามมาว่า สิบสอง นิ้ว หนึ่งร้อยแปดสิบ กับ สองร้อยยี่สิบ ตู้ใส่กันได้ไหมครับ ใส่กันได้แต่เสียงต่างกันนะครับ สองร้อยยี่สิบ ต้องทำให้หนากว่าเดิมนะฮะ ปริมาตรต้องขยับขึ้นนะครับ เพื่อจะได้คุณภาพเสียงที่ดีนะฮะ แบบนี้เลยนะฮะ ตู้ยังคงเป็นตู้ไฟ อาร์ จี บี แบบเปลี่ยนสีได้นะครับ ควบคุมด้วยรีโมทรวมถึงกระบะแอมตรงนี้ฮะ นี่ฮะ กระบะแอมตรงนี้เปลี่ยนสีได้พร้อมกับตู้เลยนะฮะ รุ่นใหม่ สองร้อยยี่สิบ ดูฮะ มาดูฮะ ใกล้ๆเลยนะฮะ เป็นโครงชุบนะครับ ดูแม่เหล็กครับ ใหญ่โตจริงฮะ แม่เหล็กใหญ่มากเลยนะฮะ โอเค มาตามต่อที่นี่ฮะ แผงประตูหน้าครึ่งท่อนใหญ่ฮะ เห็นสีเทานะฮะ ตัดด้วยสีดำชัดเจนแบบนี้ฮะ แปดแปดสี่สี่ นะครับ เช่นเดียวกับแผงหลังนะฮะ แปดนิ้วสี่ดอก สี่นิ้วสี่ดอกฮะ แบบนี้เลยฮะ คันนี้เพิ่มเติมนะครับ อีกหนึ่งชุดนะฮะ นี่ฮะ ลำโพงหน้ากระจัง หกหกสี่สี่ ภายใต้แบรนด์ วาย เอส เค นะฮะ ตัวนี้เป็น วาย เอส เค แบบหน้าซาลาเปานะฮะ เรียกว่าตัวนี้ หกหกสี่สี่ นะฮะ เป็น หกสามห้า นะครับ จาก วาย เอส เค นะฮะ ทั้งลำโพงประตูนะฮะ นี่ฮะ พร้อมกับลำโพงหน้ากระจังขับด้วยนี่ฮะ วาย เอส เค Class D นะฮะ ตัวนี้ฮะ เป็น Class D สองสองศูนย์จุดสี่ ฮะ เรียกว่า สี่ Channel Class D นะฮะ เต็มลำเต็มลำกันไปนะฮะ ติดตั้งเร็วๆนี้ฮะ อาทิตย์หน้าเจอกันแน่ครับ เอฟ ซี จันทบุรีฮะ มาไกลจะได้ของดีแน่นอนนะครับ แบบนี้ฮะ ส่วนวันนี้นะฮะงานติดตั้งนี่ครับ Isuzu D-Max นะฮะ ที่ได้ยินเสียงปกปักปกปักนี่ฮะทำการรื้อกำลังจะติดตั้งแล้วนะครับ เดี๋ยวมารับชมกันได้นะฮะเดี๋ยวนะทำคลิปแยกให้อีกหนึ่งคลิปนะฮะ โอเคนะครับวันนี้งานล้นเลยนะฮะ ดูนะฮะงานสวยๆแบบนี้ฮะ ไฟสวยไฟสวยฮะเป็นไฟสเต็ปด้วยนะฮะแผงประตูเช่นเดียวกันทั้งซ้ายและขวาเป็นไฟสเต็ปทั้งหมดนะฮะลำโพงเป็น วาย เอส เค แบบเฟสปลั๊กนะฮะในรถนะฮะส่วนนอกรถเป็น วาย เอส เค หน้าซาลาเปาฮะ แยกกันแยกกันนะฮะให้เห็นชัดเจนแบบนี้ทำไมต้องใช้หน้าซาลาเปาเพราะกันน้ำได้นั่นเองนะครับ นี่ครับแผงประตูก็จะเป็นไฟสเต็ปแบบนี้เหมือนกันนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวติดตามรับชมงานติดตั้งลงรถนะครับ เร็วๆนี้ฮะเจอกันแน่นอนฮะคลิปนี้นะลาไปก่อนสวัสดีครับ